ทุกคนเห็นปืนที่ผมถือไหมครับ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป รีวิวปืน พี บี ไอ ซี สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ให้ทุกคนคิดดูนะครับว่า มันกี่ปีแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจเลยนะครับว่า มันไม่เอามาขายอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมันอีกเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนไอเทมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นหัวกระสุนธรรมดานะครับผม เออ แล้วผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ กล่อง หัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบนะครับ เขาก็ได้เอาออกมาขายแล้วนะครับผม ซึ่งจะอยู่ในกล่อง โอ เอ แล้วก็กล่อง อัคนะครับ ส่วนกล่องซอมบี้นะครับ ก็เป็นกล่องสุ่มซอมบี้นะครับ ซึ่งไม่มีเกลือนะครับ ผมก็จะลุ้นเพียงอย่างเดียวว่าจะได้ หนึ่ง วันหรือ เจ็ด วันหรือ สามสิบ วันนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับผม ก็ ลวดลายนะครับ ถามว่ามันสวยไหม ผมก็ว่าสวยนะ ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผม แล้วก็มันก็จะ สลักชื่อไว้นะครับ พี บี ไอ ซี นะครับผมในตัวปืนนะ ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็เท่เลยทีเดียวนะครับ โอ้ย ไม่นัดเดียวเลยฮะ สงสัยจะจะเจ็บมาแล้วหรือเปล่า โอ้โห เข้ามาก็สกอร์ก็เกือบห้าสิบตัวละ จะได้จะได้เล่นนานไหมเนี่ย เอ้ย เรามีเพิ่มเลือดนี่หว่า <laughs> ผมเป็นคนที่เล่นแล้วก็ลืมนะครับว่าตัวเองเอาไอเทมเพิ่มเลือดมานะ ก็จะยิงจนตายแล้วก็จะได้ ก็จะนึกออกนะครับว่าตัวเองอ่ะเอาเพิ่มเลือดมาด้วย <laughs> นี่คือข้อเสียของผมนะครับ ผมเป็นคนลืมง่ายนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราเราไปหลอยดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นบ้านเขาดีกว่านะครับ หืมได้แอสซิสต์ โอเคครับ เป็นจังหวะที่ดีครับ ขึ้นบ้านเลยดีกว่า เรียบร้อยครับ ยิงฟรี อุ้ย ฟรีเยอะ อุ้ย ได้สี่ตัว หนีดิ รออะไรอะ เออ แต่ซอง ซองนี้จะเหมือนแบบ สไตล์เซิร์ฟเก่าเลยนะครับ ก็คือ มีแค่สิบนัดนะครับ ทุกวันนี้มีสิบสองนัดนะครับ ก็เซิร์ฟเก่านี้ก็จะเป็นแบบว่าซองสิบนัดนะครับผม เป็นอะไรที่ผมคิดถึงมากๆเลยนะครับ ทุกวันนี้นะ อย่าว่าแต่สิบนัดเลย สิบแปดนัดซอมบี้ยังยิงไม่พอครับ ทุกวันเนี่ย เออ แค่สิบนัดนี่กั้นหายใจนี่ก็หมดแล้วครับ <laughs> อุ้ย ยิงไม่โดนเลยวะ หัวแตกไปดิ ผมว่ามันค่อนข้างออกจะแม่นนะ ถ้าใช้กับ แม่นสิบแรงสิบนี้น่าจะรู้เรื่องอ่ะ <laughs> เนี่ยหัวแตก อุ้ยอีกนัดเดียว นัดเดียว อือหือบาเด็ด นึกว่าตายไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยแปดสิบตัวแล้ว เอ้ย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 เจ็บเจ็บว่ะ เรียบร้อยครับ นั่งอย่างงี้ <laughs> เอาโดดมาทำอะไรวะไอตัวนั่นอ่ะ <laughs> โหเลือดเหลือลิฟยี่สิบเอ็ด ไม่รู้นะว่าผมใช้เพิ่มเลือดหรือยังนะ นั่น เห็นไหม ผมจะลืมตลอดเลย <laughs> โอ้โห double kill โดน เอส เอฟ ช็อตกันนะครับ จังหวะเนี้ย โอ้ยโอ้ย แม่นเกิน สไน รู้สึกว่าจะแม่นเกินไปแล้วนะ <laughs> เออ โอ้โห ตัวสุดท้ายครับ อืม ปิด โอ้โห โคตรหล่อ โคตรหล่อ คิดดู ดูฮะ ยก โป๊ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาต่อกันในด่านซาฟารีเลยนะครับผม อันนี้คือซาฟารีเริ่มแรกเลยนะครับ เอ้ย โอ้โห ยิงว้าว โอ้โห ปืนรัวขนาดนี้ ไม่ต้องสืบนะครับว่าใส่เบเล่หรือเปล่า <laughs> เบเล่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม รัวเกิน เรียบร้อยครับ ตัวอ้วนนี่อย่างชอบเลยนะ ขอคืนบ้างเหอะ ซอมบี้เหรอ เออ ตัวนี้น่าจะได้เล่นนานนะครับผม เพิ่งเริ่มไปแค่หนึ่งนาทีเองนะครับ เอ้ย ขวามา อืม อ๋อ ติดติด โอ้โห ติดต้นไม้ <laughs> หัวแตกไปดิ เออ เออ ไอ้เหี้ย สิบ สิบนัดนี่ไม่พอยิงจริงๆว่ะ ดูครับทุกคน แล้ว แล้วแม็กมันน้อยด้วยนะครับ สิบนัด แล้วก็ ห้าสิบห้านัดนะครับ เอ้ย น่ะ อืม ถ้ามี สิบสอง นัดเมื่อกี้ได้หมดเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ทีมเราก็นำอยู่นะครับ อื้อหือ สแวักแก๊กเรียบร้อยฮะ ถ้าใครเล่นเบเล่นี่คือป่วนมากๆเลยนะ ก็คือแบบปืนนี่ไวนี่ เป็นการป่วนที่ดีมากเลยนะครับ <laughs> ก็คือแบบ ถามว่ายิงไกลๆมันโอเคไหมใส่เบเล่ผมว่ามันปืนมันเบาไปนะครับ แต่ถ้าเล่นใกล้ๆเนี่ย มันเร็วมันได้เปรียบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โห แม็กหมดอีกละ โอ้ยติดติด โอ้โห ติดลากไม้ <laughs> เฮ้ยเหี้ยเหลือสี่ โอ้ โอ้โห เพิ่มเลือด ทำไมได้แค่สิบสี่ สี่สิบสี่วะ โยนไปตั้งสองก้อน สงสัยจะบั๊กประมาณก้อนหนึ่งนะ โอ้ย อืม ตกใจเลย แวบมา โอ้โห มา มาซ้ายว่ะ เฮ้ย อื้อหือ สะบัดไม่โดนเองจังหวะเนี้ย อื้อหือ เจ็บ โดนนะ เฮ้ย โอ้โห ถ้ามีอีกสักสองนัดนะเมื่อกี้นะ เกินไป <laughs> เพื่อนบอกเกินไป โอ้โห ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ มาเพื่อนขึ้นมากลางเลยเพื่อน ขึ้นมาถนนเลย ถ้าเราดันมานี่ได้เปรียบนะครับ ด่านเนี้ย ค่อนข้างได้เปรียบเลย สิ่งกีดขวางนี่หลบโคตรเยอะ เอ้ย ติด <laughs> ติดต้นไม้ตายอีกแล้ว โอ้ ซอมบี้นัดเดียวว่ะ เอาเรื่อง โอ้ อย่างเจ็บ โอ้ย เฮ้ย หัวแตกว่ะ เอ้า เอ้า ใครยิงวะ เฮ้ย โอ้โห โคตรหล่อจังหวะ อ้าว ได้ไงวะ เอ้า เอ้า <laughs> เฮีย ยิงสิบนัดไม่โดนน่ะ เออ ท่านผู้ชมคิดดู อื้อหือกินเลือดไป ดูดิฮะ โอ้โห ปืนรัวนี่โคตรป่วนนะ เอาจริงๆนะ แล้วถ้าใครคอมดีๆนะ ใส่กับเบเล่นะ โอ้โห ใกล้ๆนี่ไม่อยากจะสู้เลยครับ ถ้าเรายิงพลาดแม้แต่นัดเดียวนี่คือ มีสิทธิ์ไม่รอดนะครับ โอ้โห นี่ไง เบเล่มันต้องโดนอย่างเงี้ย นัดเดียวเข้าหัวเนี่ย เออ เฮ้ย ใครปาแก๊สวะเนี่ย <coughs> สแนป เอ้ย โอ้โห กลางต้นไม้ตาย มายังไงวะเนี่ย <laughs> มาโคตรไวอ่ะ อุ้ยสี่ตัว โอ้โห ไม่ได้สักตัวฮะ โอ้โห เบเล่มาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ ทีมเรานำอยู่ไม่ซีเรียส เออ หัวแตกดิ เอ้ย นี่เก็บสามตัวฟรีๆอย่างนี้ ของชอบ อื้อหือ มันน่านัก ไอ้ ไอ้พวกนี้ เอ้ย นี่ เอ้ย มันยิงตรงไหนวะ ดูฮะ ปืนแม่งอย่างรัว อย่าให้ได้ใส่เบเล่เหมือนกันนะ <laughs> เรียบร้อยฮะ ทีมเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าก็ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากให้ทำปืนไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผม